ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่อ แอดไลน์มาได้ที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ คู่เด็ดเมื่อวานที่ผมให้ไว้มีใครได้ตามกันบ้างครับ เชลซีก็เอาชนะลีนไป2-0นะครับ ใครที่ได้ตามผมเมื่อวานรับทรัพย์กันไปเลยนะครับ ส่วนวันนี้ป๋าจุนสะดือจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่าง แอตมาดริดพบกับแมนยูไนเต็ดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตี 3 แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยภาพรวมในรอบที่แล้วของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะลงเล่นไปทั้งหมด 6 นัดในรอบแบ่งกลุ่ม เป็นการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมด้วยกันครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มไปทั้งหมด 6 นัดครับ อาจทำผลงานได้ไม่โดดเด่น แต่พวกเขาก็ยังสามารถเอาตัวรอดผ่านเข้ารอบ 16 ทีมนี้มาได้ด้วยการเป็นทีมแชมป์กลุ่มนะครับ ป๋าจุนสะดือจุนฟันธงเมืองเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสเฮมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ